กันที่จังหวัดตรังนะครับ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเองก็ได้มีการทุ่มงบประมาณถึง สามจุดสอง ล้านบาทเลยทีเดียวในการบูรณะซ่อมแซม ปรับปรุงภูมิทัศน์ศาลหลักเมืองหวังเนี่ยดึงดูดนักท่องเที่ยวในครั้งนี้ด้วยนะครับ ที่ศาลหลักเมืองตำบลควนธานีอำเภอกันตังจังหวัดตรังนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนำผู้เกี่ยวข้องร่วมพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองจังหวัดตรังนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองความเป็นสิริมงคลด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังบอกว่าจังหวัดตรังก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและก็วัฒนธรรม โบราณสถานโบราณสถานสถานโบราณสถานเก่าแก่ด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละปีก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาเป็นจำนวนมาก แต่หลังจากเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า นักท่องเที่ยวเองก็ลดลง จนกระทั่งปัจจุบันครับสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงนะครับประชาชนก็เริ่มเดินทางมาท่องเที่ยวได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ซึ่งจังหวัดตรังนะคะก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ได้รับความสนใจค่ะก็เลยมีการตั้งงบประมาณในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้มีความสวยงามเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาเยือนนะคะหนึ่งในนั้นก็คือศาลหลักเมืองตรังค่ะซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแล้วก็แต่ละปีเนี่ยมีพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมากนะคะโดยเฉพาะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะทางจังหวัดนะคะก็เลยมีการทุ่มงบประมาณสามล้านสองแสนบาทค่ะเพื่อบูรณะปรับปรุง ภูมิทัศน์นะคะเนื่องจากขนาดนี้มีสภาพชำรุดทรุดโทรมซึ่งหากดำเนินการแล้วเสร็จก็จะทำให้เกิดความสวยงามแล้วก็ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อีกทางหนึ่งด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาพื้นที่นะคะเพื่อจะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่เพื่อจะส่งผลพวงไปถึงการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนั่นเองนะคะ